เจ้าด่างจอมตกะกะเจ้าด่างเป็นสุนัขลายจุดที่มีนิสัยตะกะตกะกรามมากกินไม่ยอมหยุดและไม่ค่อยแบ่งให้เพื่อนๆกินเลยจนเพื่อนๆที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันต่างพร้อมใจเรียกมันว่าเจ้าด่างจอมตะกะเฮ้เจ้าด่างจอมตกะมตกะกินช้าๆก็ได้ไม่มีใครมาแย่งทธกกินหรอกนะ ไามา่โยงกับชานาจะแมวน้อยเธอคอยจ้องจะกินขนมปังของฉันอยู่ละสิหรือว่ารู้ไม่ทันหรือไงชอไม่มีทางหรอกฉันจะกินที่หมอดเดี๋ยวนี้เลยอ้าวโอ้โหกินคำโตอๆอย่างนั้นนะระวังโหเดี๋ยวก็ติดคอตายหรอกแล้วจะหาว่าแมวน้อยไม่เตือนไม่ได้นะ นี่แมวน้อยกระต่ายว่าอย่าไปยุ่งกับเจ้าด่างจอมตะกระเลยปล่อยให้มันกินจนท้องแตกตายไปคนเดียวเธอเราไ,ไปวิ่งเล่นกันที่สนามเด็กเล่นดีกว่าอืมดีเหมือนกันไปกันเถอะกระต่ายนี่ถ้าเธอเปลี่ยนใจก็รีบตามไปนะเจ้าด่างตามสบายเอะนางกิงกรนมปางอย่างเนี้ยมีความสศกกว่าวิ่งเล่นนึงเยอะงั้นก็ตามใจไปเถอะเธอแมวน้อย อขนมปังเนี่ยอร่อยจริงๆเลยกินเท่าไหร่ก็ไม่เบือ่อโม้หลอยแ้งลายหมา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 โรงเรียนเลิกแล้วกลับบ้านกันดีกว่าแมวน้อย ได้สิเดี๋ยวขอฉันแวะไปชวงเจ้าด่างก่อนนะจะได้กลับบ้านพร้อมๆกัน กินขนมปังกองโตเมื่อกี้นี่คนเดียวจนหมดเลยเหรอเจ้าดาังเรื่องจิ๊บจ้อยนะเอ้ยกระจาเออแม่ทำเป็นตกใจไปได้กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ยฉันนะกินแค่สองชิ้นก็อิ่มแปลแล้วล่ะ เจ้าด่างก็กินอย่างนี้เป็นประจำแหละไม่งั้นน้าใครๆเขาจะเรียกเจ้าด่างจอมตะการหรอช่างฉันเห็นหน้าทั้งแมวน้อยทั้งกระต่ายพูดมากจริงๆเลยอะไปะกลับบ้านกันเถอปะป่านนี้แม่ของช้างคงทำอาหารเย็นไว้รอแล้วละ่ะนี่เธอยังจะกลับไปกินได้อ,อีกหรอก็มันไม่เหมือนกันนี่ขนมปังที่กินเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอาหารว่างอะ ส่วนอาหารนี่แม่ฉันเตรียมไว้ให้ก็เป็นอาหารเย็นไงล่ะไปเถอะพอถึงก็ร้อมหิวอีกแล้วล่ะหิวเหรอเจ้าด่างกระต่ายและแมวน้อยเดินกลับบ้านพร้อมๆกันแต่ระหว่างทางที่เดินอยู่นั้นเจ้าด่างบังเอิญได้กลิ่นอะไรบางอย่างเข้าเฮ้ เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าฉันได้กลิ่นอะไรบางอย่างอยู่นะกลิ่นอะไรหรอกลิ่นกล,กลิ่นของกินน่ะฉันว่ามันอยู่แถวแถวนี้แหละอืมหอมนะ่ากินจังนี่พวกเธอรอฉันแป๊บหนึ่งนะขอฉันหาที่มาของกลิ่นนี้ก่อนเอ๊ะอยู่อยู่ที่ไหนนะใก,ใกล้ๆนี้แหละทางไหนนะ รู้แล้วกลิ่นมันมาจากต้นไม้นี่นี่นาะต้นไม้เนี่ยน่ะเหรอมันมีทางหรอกนี่ไงฉันเจอแล้วอะกระต่ายกับแมวน้อยมาดูนี่สิในพรงไม้เล็กเกนี่น่ะเหรอไหนขอฉันดูหน่อยสิเห็นไหมล่ะฉันบ่าพวกเธอแล้วอะโอ้หอยโดซสิมีของกินเยอะแยะไปหมดเลยล่ะทั้งไก่ทอด ขนมปังช็อกโกแลตอ้อยแล้วดูขนมนี้สิน่ากินจังเลยฉันกินเลยดีกว่าเดี๋ยวสิเจ้าด่างมันไม่ใช่ของพวกเรานะเดี๋ยวเจ้าของเขาก็ว่าหรอกแน่น,น่ะสิอยากกินเลยนะแมวน้อยว่าเรากลับบ้านกันเถอะมีเห็นมีใครเขียนป้ายว่าเป็นเจ้าของเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าด่างแสนรู้อย่างฉันมาเห็นก่อน ก็แสดงว่าของกินพวกนี้เป็นของฉันน่ะสิแต่ว่าพวกเธอกลับบ้านไปก่อนเธอไปทั้งแมวน้อยทั้งกระต่ายนั่นแหละแต่โพรงไม้นั่นเล็กนิดเดียวเธอจะเข้าไปได้เหรอเจ้าดังเล็กๆอย่างนี้สิดีฉันจะได้เข้าไปกินคนเดียวไม่มีใครเข้าไปแย่งพวกเธอกลับบ้านไปก่อนเถอะฉันจะเข้าไปกินเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวสีเจ้าดัง นอนก็อร่อยนี่ก็อร่อยโอ,อ,อ,อ้โหมีความสดจริงใจถรงว่าร่อยเขาเถอะเรากลับบ้านกันดีกว่าแมวน้อยแต่ว่าฉันรู้สึกเป็นห่วงเจ้าด่างยังไงก็ไม่รู้นะคุณกระตายช่างเถอะรีบกลับบ้านเถอะใกล้ค่ำแล้วนะเดี๋ยวเจ้าด่างกินอาหารจนหมดก็คงจะกลับบ้านเองนั่นแหละ แล้วกระต่ายกับแมวน้อยก็เดินทางกลับบ้านหลองที่เจ้าด่างจอมตัตาก้มหน้าก้มตาก,กินอาหารมากมายในพวงไม้เล็กๆนั้นเพียงลำพังอ๋อเกิงจังเลยแต่ไม่ได้เราหยุดกินไม่ได้ยังเหลือยตั้งโยนแน่ขืนปลายทิ้งไว้อย่างเนี้ยมีหวังค้ออื่นๆน,นะไม่แย่งกินหมดนแน่ๆโอ๊ยช็ากแลตน,น,น่ากินจัง ลุงก็น่ากินเอ้ยออออาอออิ่มจังเลยโอ้ยฉันไม่เอยรู้สึกอิ่มแล้วก็อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะสุดาจจังหมดสละว้ยหนังท้องตึงหนัง้าก็เริ่มจะหย่อนกลับบ้านเลนนาดีกว่า เมื่อเจ้าด er ่างเริ like. ่มขยับตัวออกจากโพรงไม้ทันใดนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นโอ้ยอึบอึบอึบโอ้ยโอ้ยทำาไมฉันออกจากโพรงไม้นี้ไม่ได้อะเอ้ยเอ้ยตัดจังเลยอ่ะเอ้ยทำไมตอนเข้ามามันยังเข้ามาได้เลยอ่ะแล้วทำไมตอนออกมันออกไม่ได้อ่ะ หร,หรือว่าผองไม้มันแลกร้องอโอ,อยเกิดอ,อะไรขึ้นอืบออบอ้ออออยใครก็ได,ด้ช่วยดังด้วยอ้ยเอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยดังด้วยอะดังเอาจากผองไม้นี้ไม่ได้อะช่วยด้วยอะเฮ้ยช่วยด้วย,ยช่วยด้วยช่วยดังร้องเรียกขอความช่วยเหลืออยู่นาน ตายแล้วแมวน้อยได้ยินก็รีบม,มาดูเกิดอะไรขึ้น,นหล่เจ้าด่งเออไม่รู้สิพอฉันกินเ็จนะตั้งท่านจิก้าวเท้าออกอ่ะมันก็ออกไม่ได้อย่างที่เห็นนี่ล่ะกันตายกันแมวน้อยช่วยฉันด้วยนะฉันรู้สึกว่าพลองไม้มันเล็กลงนะ่ะ จะต้องอยู่ในพ่องไหมเนี่ยจนตาย้แน่เลยเจ้าด่างอย่าเพิ่งร้องไห้สิไหนขอฉันดูหน่อยสิโอ้โหทำไมท้องของเธอมันถึงได้ใหญ่โตอย่างนั้นล่ะเจ้าด่างนี่แล้วเธอกินของกินนั่นจนหมดเลยเหรอ มันอร่อยนี่นาฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมเธอถึงได้ออกมาจากโพรงไม้นี้ไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าโพรงมันเล็กลงหรอกนะเจ้าด่างแต่ว่าท้องของเธอนั่นแหละมันใหญ่ขึ้นตั้งหากล่ะเพราะเธอกินอาหารพวกนั้นเข้าไปในท้องของเธอจนหมดท้องของเธอก็เลยโตขึ้นโตขึ้นจนเหมือนกับแตงโมงอย่างนี้ไงเนี่ยตอนเนี้ยท้องของเธอโตอวกว่าโพรงไม้นี่สิอีกเธอก็เลยออ,อกมาไม่ได้ไง แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะแล้วพวกเธอช่วยฉันจีนนะกระต่ายแมวน้อยเอาละเอาละเดี๋ยวฉันสองคนจะช่วยกันดึงเธอออกมานะแต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าเอาละนะลองดูพร้อมหรือยังแมวน้อยฉันพร้อมแล้วล่ะคุณกระต่ายเอานะเน นะเอาเออเอ้เอโอ๊ย,อยทำไมไม่ไมขยับขยืนเลยเอเอเอโอ๊ยไม,ม่ไหวแล้วล่ะคุณก็าตายอยแมวน้อยหมอดรงแล้วสงสัยพวกเราจะช่วยเธอไม่ได้แล้วล่ะ,ละเจ้าดางก็ท้องของเธอจะใหญ่อออกย่างนั้นดึงยังไงก็ไม่มีทางหลุดออกมาจากโรงเล็กๆนี้ได้หรอกแฮ โอ้ยฉันไม่น่าจะกล้ากินเพอร์นันไฝ่ท้องโตขนาดน,นี้เลยอ่ะแล้วเนี้ยฉันจะทำยังไงดีอ่ะฉันง่วงนอนแล้วนะดูสิเมื่อกมือน,น่ากลัวจังอ่ะเอาละเอาละเดี๋ยวฉันกับแมวน้อยจะอยู่เป็นเพื่อนเธอที่นี่เองฉันว่าพรุ่งนี้นะอาหารในท้องเธอก็คงจะย่อย แล้วท้องของเธอก็คงจะเล็กลงแล้วล่ะแต่เธอต้องสัญญากับพวกฉันก่อนนะว่าจะไม่ตะกละแล้วก็ไม่กินเยอะจนเกินพอดีอย่างนี้อีกขับใจเธอสองคนมากนะถึงเธอไม่บอกฉันก็ไม่กล้าตะกละกินเยอะอีกนี้อีกแล้วล่ะนี่เพราะความตะกลากินไม่รู้จักพ่อของฉันแท้แท้ แล้วฉันสัญญาว่าต่อไปเนี้ยถ้าฉันมีของกินอะไรฉันจะแบ่งให้เพื่อนๆกินด้วยจริงๆนะถ้ารู้ตัวอย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะเจ้าด่างนี่ยังดีนะที่เธอไม่กินจนท้องแตกตายไปซะก,ก่อนนะใช่เอาล่ะดึกแล้วนอนกันเถอะขอบใจนะเจะตายแมวน้อย พอตื่นมาตอนเช้าท้องของเจ้าด่างก็เล็กลงเท่าเดิมมันจึงมุดออกมาจากโพรงไม้ได้มันดีใจมากขอบใจแมวน้อยและกระต่ายที่อยู่เป็นเพื่อนมันและจากนั้นมาเจ้าด่างก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้จริงๆมันไม่เป็นเจ้าด่างจอมตะกระอีกแล้วและยังมีน้ำใจแต่งปันของเกีนยงให้เ,เพื่อนๆอีกด้วย